สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกับผมนะครับ เก่งพรพ่อโสธรนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาส่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ได้มาบ้านๆนะครับ เนื้อหามันๆนะครับ กันต่ออีกสักองค์นะครับ ก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับเนาะก็มาอย่างนี้นะครับ ก็ส่องกันอย่างนี้เลยเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับผมก็เรียงอย่างนี้มานะครับ ก็มีนะครับธรรมชาติกรอบธรรมชาติอะไรก็คือนะครับ มีคราบขี้เทียนนะครับเนาะขี้เทียน พระองค์นี้เลี่ยมมานะครับ เลี่ยมเก่ามานะครับ คือไม่ใช่เลี่ยมเก่าหรอกครับ เลี่ยมเดิมมานะครับ นี่ครับพอดีเขาแกะกรอบไปขายนะครับ ก็เลยเอามาให้ผมดูนะครับ ก็เลยมีการแบ่งปันกันนะครับ ก็เลยเอามานะครับ เพราะเนื้อหานะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็ดูก่อนนะครับ ก่อนจะลงกล้องนะครับ ผมก็นี่ครับ มีมันดีครับเนาะมีไข่ประหลอดนะครับ มีไข่ตะกั่วนะครับ ไข่ประหลอดอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นเนื้อตะกั่วครับ บางทีก็ดูเหมือนเนื้อตะกั่วพวกหัวลูกปืนนะครับเนาะเป็นอย่างนั้นนะครับ นี่ครับ มีธรรมชาติความเก่านะครับเนาะถ้าดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวส่องลงกล้องส่องกันอีกทีนะครับ นี่ นี่ครับ ก็เช่นเคยนะครับเนาะก็เช่นเคยก็ขอข้ามเรื่องเก๊แท้ไปนะครับเนาะก็คนเล่นเป็นเขามีครับเนาะคนเล่นเป็นเขามีนะครับนะครับ ก็ไอ้คำว่าเก๊แท้นะครับเนาะมันที่ขอข้ามไปเพราะอะไรมันเถียงกันไม่จบครับเนาะมันเถียงกันไม่จบครับ ก็สมมุตินะครับ สมมุติก็สมเด็จนะครับ สมเด็จถ้าเขาจะมีกลุ่มเล่นเนื้อนะครับเนาะเล่นเนื้อจัดๆนะครับ เล่นพิมพ์เล่นกูนั้นกูนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอาเนื้อจัดๆนะครับ ไปลงถามในกลุ่ม เนื้อจัดๆนะครับ เขาก็ดูดีนะครับ ก็มีซื้อขายกัน ก็บางทีก็เป็นหมื่นนะครับ ซื้อขายกันนะครับ ก็ไม่ได้ว่านะครับ ก็บางทีก็ลองเช่าพระจาก จากที่สากลไปดูครับ แล้วก็ไปถามในกลุ่มที่เขาเล่นเนื้อนะครับ บางทีก็อาจจะได้รับคำตอบที่ไม่น่าพอใจนะครับ มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ เก๊แท้ มันอยู่ที่ มันอยู่ที่ที่ตรงนั้นเขาเล่นกันด้วยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบ ถ้าเปรียบเทียบก็สมมุตินะครับ นี่ครับ องค์นี้ก็เพิ่งได้มาใหม่นะครับยังไม่ได้ทำคลิปนะครับเดี๋ยวนี่ครับ เป็นวัดขวางนะครับสังกระจายเสียนเล็กนะครับเนาะ นี่ครับเนื้อออกไปทางโซนวัดห้วยห้วยเขนเลยนะครับองค์นี้แต่ยังไม่ได้ทำคลิปก็ได้มาพร้อมกันนะครับนี่ครับเสียนเล็กนะครับ ถ้าเป็นวัดขวางเนี่ยนะครับสมมุตินะครับนะ ถ้าไปถามในกลุ่มวัดขวางนะครับอ่า เขาก็จะว่าแท้นะครับมีการซื้อขายกันนะครับแต่ถ้าไปถามใน อีกที่หนึ่งนะครับอาจจะเป็นที่ที่ ที่เขาว่าสากลขึ้นมาหน่อยนะครับเขาก็ไม่เล่นกันครับเขาก็ตี เป็นไม่ดีนะครับเพราะ เพราะอะไรเพราะประวัติอะไรเขายังไม่สากลนะครับมันก็มี ไอ้คำว่าเก๊แท้ครับมันเถียงกันมันก็ <laughs> มันก็เป็นอะไรที่ปวดหัวนะครับก็เลยขอข้ามนะครับ แล้วก็นี่ครับผมอีกอย่างหนึ่งครับ อันนี้นะครับก็ นี่ครับ ก็น่าจะเป็น ก็น่าจะเป็น ที่เขาว่าออกใบเซอร์ที่ สากลที่สุดในยุคนี้แล้วนะครับก็นี่ครับดูตาครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆที่สายออกใบเซอร์นะครับก็น่าจะทราบว่าที่ไหนนะครับ ที่เขาว่าสากลที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับเนาะ นี่ครับ ถ้าคำว่าเก๊แท้นะครับนี่ คืนเงินครับ คืนเงินก็คือ เขาไม่ตีว่าเก๊หรือแท้นะครับ เขาคืนเงินเพราะ พระนั่นน่ะ พระนั่นน่ะเขา เหมือนเขาไม่เล่นแล้วกันนะครับเนาะเหมือนเขาไม่เล่นเขาก็จะเล่นแต่ที่ดูง่ายที่มีราคานะครับนี่ครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับดูพระหน่อยก็ได้ครับมันเป็นพระแท้นะครับพระเก่าดูง่ายนะครับแต่ นี่ครับ แต่ก็คือ มันอาจจะ ซื้อขายกันไม่ค่อย แบบ มันไม่ค่อยแบบ เข้าง่ายออกง่ายนะครับมันก็จะเป็นเขาก็จะออกให้ประมาณนี้นะครับเป็นคืนเงินนะครับ แล้วก็ ที่อุ้ย มันไม่ค่อยจับนะครับเดี๋ยว นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับแล้วก็ที่ผม พอจะทราบมานะครับก็จะเป็น ถ้าไปออกกับสำนักนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกศิวลีถือย่ามนะครับกับกีบบัวหลวงปู่บุญนะครับ พวกนั้นนะครับเขาไม่ออกใบให้เหมือนกันนะครับแต่เขาไม่ได้ว่าเก๊นะครับ เขาไม่ได้ว่าเก๊แต่เขาไม่ออกใบให้นะครับเพราะอะไรเพราะ เหมือนเขาจะพูดว่าแบบว่าจะพูดว่า พระแท้นะครับพระไม่เก๊นะครับแต่เป็นพระโรงงานครับ พระโรงงานแล้ว ราคาเล่นหาถูกครับราคาเล่นหาถูก เขาเลยไม่ออกใบให้นะครับนี่สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่จะไปออกกับสำนักนี้นะครับ นี่ครับผม นี่ครับนี่ครับมันถึงเป็นที่มานะครับว่าที่ผมว่า เก๊แท้มันขึ้นอยู่กับว่า ไปที่ไหนด้วยนะครับเนาะ ก็คือไปสากลนะครับ พระแท้จริงครับไม่เก๊ครับแต่อาจก็อาจจะไม่ได้ใบมานะครับเนาะ มันเป็นเช่นนี้แหละนะครับก็เลยมาเลยตัดปัญหาเรื่อง เก๊แท้ไปมันเป็นปัญหาที่โลกแตกครับ ปวดหัวเราก็ มาดูในสิ่งที่เราชอบแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังดีกว่าครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆพี่ๆที่เขา มีความชำนาญอะไรก็ ก็ว่ากันไปนะครับเนาะสายใครสายมันครับ มาครับวันนี้นะครับก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับเนื้อตะกั่วนะครับ นี่ครับ ได้มาบ้านๆเนื้อหามันๆอีกองค์หนึ่งนะครับผม นี่ครับ โอเคมาลงกล้องนะครับเพื่อนๆพี่ นี่ครับ ดูตรงหน้าท่านนะครับเพื่อนๆพี่ นี่ครับ ไขตะกั่วนะครับผม นี่ครับแล้วก็มี เหมือนเห็นไหมเพื่อนๆพี่ดูตามซอกแขนนะครับจะมีเหมือนคราบประหลอดนะครับในขาวๆแล้วก็มีไขตะกั่วนะครับ นี่ครับ นี่ดูตัวอุ้ย ดูตัวหนังสือนะครับเพื่อนๆพี่ นี่ครับ ดูแขนขานะครับจีวรนะครับคมนะครับ ดูเป็นมี สัดส่วนนะครับ นี่ครับ การสร้างนะเป็นรูปหล่อนะครับ เอ๊ะ ตรงใต้ฐานนี้เหมือนมีจานด้วยนะครับนี่ครับเพื่อนๆพี่ นี่ครับผมดูเป็นมินมีจานนะครับนี่ครับ โผล่มานะเป็นตัว น่าจะยันท่านนะครับดูเหมือนรูปหัวใจนะครับนี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆพี่ เนื้อหามันๆนะครับจัดจ้านดีครับนี่ครับไข่ตะกั่วนะครับ แล้วก็มีพวกผิวพวก ปลายประหลอดนะครับอยู่ตามซอก ตามผิวบ้างนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูใต้ฐานนะครับนี่ครับเพื่อนๆพี่ดูเหมือนมีจานนะครับนี่ครับ ไม่ใช่เหมือนเรามีจานเลยเลยครับเนาะจากที่สองเนี่ย นี่ครับ มีจานนะครับผม นี่ครับ ก็โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะที่ รับชมและก็ติดตามกันมานะครับก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาใหม่ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตาม ช่องเก่งพรพ่อโสธรให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ